สวัสดีปีใหม่ สวัสดีสู่ผู้สู่คน สวัสดีปี 2566 เนาะค่ะพี่น้อง คุณสามีนอนอยู่ข้างหลัง <laughs> ช่วงนี้ยุ่งแฮงเนาะค่ะ ปีใหม่ปีนี้ก็บ่ได้ไปไสเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปไสเลย ต้องอยู่กับสามีตลอดเวลา อีกอย่าง คุณสามีติดโควิด <laughs> อันก็บ่ฮู้คือกันว่าอันสิรอดบ่เนาะ เพราะว่าก็คือว่าตั้งแต่ลาวเป็นมานี่ได้สองสามมื้อแล้วเนาะ ก็ใช้ชีวิตนำกัน ก็คือว่านอนก็นอนอยู่ห้องเดียวกัน ไปไสมาไสก็ไปนำกันมานำกันตลอดเนาะค่ะ แต่ว่าอันก็ว่าเพิ่นมีอาการประมาณ 3 มื้อแล้วเนาะ ที่เพิ่นเป็นจั่งซี้ แต่อันก็ฮู้แหละว่าเพิ่นเป็นอันนั้นเนาะ อันก็บอกอยู่ว่าเพิ่นเป็นอันนั้น <laughs> เพิ่นก็บ่เชื่อ พอดีมื้อวานนี่ก็พาไปหาหมอเนาะค่ะพี่น้อง ไปหาหมอโรงพยาบาลเอกชนเนาะ อยู่ศรีสะเกษนี่แหละ แล้วเขาก็เลยบอกว่าเพิ่นเป็นเนาะ <laughs> ได้ยามากินค่ะพี่น้อง แต่อันก็รอดมา เพราะว่าอันรู้สึกว่าเพิ่นจะเป็นประมาณ 3 มื้อแล้วเนาะ ตอนนี้อันก็ยังรอดอยู่เนาะค่ะ แต่อันก็ย้านอยู่ <laughs> อันย้านอันติด <laughs> ย้านรักษาบ่ทันก่อนจะกลับเนาะค่ะเนาะ ถามว่ารอดมาได้จั่งใดกะ เดี๋ยวอันสิบอกอันกินอิหยัง
You can put on the high, please.
อันสิบอกว่าอันกินอิหยังค่ะพี่น้อง นอนอยู่นำกันกับสามีตลอด <laughs> ไปไสมาไสใช้ชีวิตอยู่นำกันตลอด อันฮู้แล้วว่าเพิ่นเป็นตั้งแต่ช่วงนี้แหละ ก่อนปีใหม่แหละ <laughs> อันรู้สึกว่าเพิ่นบอกอาการอันเนาะว่าเพิ่นเจ็บคอ เพิ่นก็สิเริ่มอิหยังก็มีเสลด ไออิหยังซั้นจั่งซี้เนาะ บัดนี้อันปวดเมื่อยตัวแบบนี้เนาะ ปวดเมื่อยตัว อันก็บอกเลยว่าเจ้าเป็นอันนั้นละพ่อใหญ่ บ่ต้องเว้าหลาย <laughs> เจ้าเป็นอันนั้นละ อันว่าเนาะ แต่ว่าอันรอดมาได้ <laughs> ลาวจะมีอาการ 3 มื้อแล้วเนาะ แต่ก็อันก็ยังรอดอยู่ แต่อันบ่ฮู้ว่าอันสิ คันรอดก็ดีเนาะค่ะเนาะ 3 มื้อผ่านไปละ สามีก็ <laughs> เพิ่นโทษแต่อาหารทีแรกนะคะ นี่อันกินอันนี้ค่ะพี่น้อง อันที่อันกินประจำ มื้อละ 10 เกือบ 10 หน่วยเนาะ เช้าแลงเนาะ หรือว่าตอนกลางเว็นอันมีเวลาอันจะกิน มันก็เป็นบักส้มมอป่าบ้านเฮา พอดีอันล้างน้ำมันก็เลยมีสีดำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันก็กินน้ำ กินน้ำหลายๆ แล้วเฮาก็นอน นอนนำกันซุมื้อค่ะพี่น้อง อันก็ยังนะ แต่ว่าอันก็ย้านอันติดอยู่ แต่ว่ามันเฮ็ดจั่งใดบ่ได้เนาะ เฮาปล่อยให้ลาวอยู่ผู้เดียวบ่ได้ แต่คันคนอื่นเขา เขาคือสิแยกห้องอยู่แล้วแหละเนาะค่ะเนาะ ก็ถ้าเบิ่งว่าสิลอดหรือว่าสิล่วงเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้มันสิเป็นสมอ หรือว่าเขาเอิ้นสมอป่าเนาะค่ะพี่น้อง อันกิน มันจะออกฝาดๆ ฝาดแล้วก็เปรี้ยวแหน่ แต่ว่ามันจะออกฝาดมากกว่าเนาะค่ะ ก็เว้าง่ายๆ ก็มันก็เป็นยา <laughs> หวานเป็นลมขมเป็นยาแหละ แต่อันบ่ฮู้มันป้องกันได้บ่ แต่ว่าอันกินซุมื้อ ตั้งแต่ลาว แต่ก็กินมาโดนแหละ มาตลอดเนาะ ตั้งแต่มันมีเนาะค่ะเนาะ นั่นแหล้ว ไปไสมาไสก็ต้องไปนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ก็บ่กล้าปล่อยลาวอยู่ผู้เดียว <laughs> อยู่ในห้องเปิดแอร์กันนี่แหละ ดม ดม ดมอากาศนำเพิ่น <laughs> ถ้ามาลุ้นกันว่าสิลอดหรือสิล่วงเนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ต้องสวัสดีปีใหม่สู่คู่สู่คนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีเด้อค่ะ บางเทื่อก็บ่ค่อยมีเวลาแหน่เนาะค่ะ ยุ่งๆ เนาะค่ะ ช่วงนี้แล่นหน้าแล่นหลังหลาย บางเทื่อก็เหนื่อยเจ้าของเนาะ มีแต่อันแนวไปแนวเฮ็ดเลยเนาะค่ะ บัดนี้แฮ่งสามีมาติดอันนั้นอีก ติดโรคอิหยัง โรคฮิตอีก <laughs> แต่ว่าก็ต้องเนาะค่ะ แต่บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมันก็เซาแล้วเนาะค่ะ ได้ยามากิน ก็เขาให้ยามากินแล้ว ยาต้านกับยาแก้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็เซาเนาะค่ะ แต่อันขออย่างเดียว อันบ่อยากติด <laughs> เพราะว่าคันเป็นแล้วอันแบบเหนื่อยเร็วอะเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็สวัสดีปีใหม่สู่คู่สู่คน รักษาสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงสู่คู่สู่คน มีเงินมีทองตลอดปีเด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันวิดีโอหน้า <laughs> สำหรับเรื่องบ้านอันก็เขาหยุดช่วงปีใหม่อยู่เนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะ จนมาฮอดนี่ มื้อนี้วันที่ 5 มื้อวานวันที่ 4 อันเข้าไปเบิ่งเขาก็บ่ทันมาเฮ็ดอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าเขาหยุดเทศกาลปีใหม่กันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคันเขาเฮ็ดแล้วอันก็จะพยายามมาอัปเดตให้ฟังเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> มาอัปเดตให้เบิ่งว่าบ้านไปฮอดไสแล้วเนาะค่ะ แต่ก็บ่แล้วง่ายดอก เพราะว่าเราเซ็นสัญญา 6 เดือนเนาะค่ะพี่น้อง ก็ค่อยๆ เป็นค่อยไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พ้อกันวิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ รักษาสุขภาพ